Check your email now to confirm your free sounds download.
ก็จะสะพรั่งไปด้วยสีเขียวสีเหลืองแล้วแต่น้องจะคว้าอะไรมาได้ นะครับที่จะมามอบให้พี่เป็นที่ระลึก และช่วงนี้ขอเชิญพี่ม.6 ทุกคนยืนขึ้น นะครับรับของที่ระลึกจากน้องๆซึ่งเป็นตัวแทนของโรงเรียนเทพศิรินทั้งหมดครับ และในโอกาสเดียวกันนี้ พี่ม.6 ก็ถักทอดวงใจ เป็นสายใยสีเขียวเหลืองและที่จะผูกข้อมือน้อง เพื่อให้น้องนั้นได้อยู่โรงเรียน สร้างเกียรติภูมิของเทพศิรินของเราต่อไป นะก็เป็นภาพที่น่ารัก ขณะนี้ช่างภาพ ก็กำลังจับภาพประทับใจ นะครับภาพนี้จะเป็นภาพที่ อยู่ในความทรงจำของพี่ม.6 ตลอดไป นะครับว่า ได้มีตัวแทนน้องๆมาแสดงความอาลัยอาวรณ์ มอบของที่ระลึก นะครับแล้วเธอเอง ก็ร้อยรวมดวงใจนะครับถักทอเป็นสายใยสีเขียวเหลืองผูกข้อไม้ข้อมือให้กับน้องนะครับเป็นการเตือนสติ ว่าน้องๆก็เป็นนักเรียนเทพศิรินต่อไป
พยายามตั้ง
ขอให้พวกเราทุกคนตบมือให้กับภาพที่งดงามเหล่านี้ด้วยครับ
5 ปี 6 ปี
ครับและช่วงนี้ขอเชิญตัวแทนม.6 นะครับที่เป็นนักร้องประสานเสียง ออกมาข้างนอกนี่เลยครับ รู้สึกนัดหมายไว้ประมาณ20
แล้วมันเกี่ยวอะไรเนี่ย
นะขอเชิญที่ม.6 นะครับ ที่จะร้องนำประสานเสียงเพลง ลาแล้วเทพ ขอเชิญข้างหน้าเลยครับ เดินมาเลยครับเดินมาเลย เอาตัวแทนคณะประสานเสียงจะร้องเพลงหนึ่งเที่ยว จากนั้น นักเรียนม.6 ก็จะร้องพร้อมกันอีกหนึ่งเที่ยว
ชมพูฟ้าครับ
เพลงนี้เป็นเพลงที่ เริ่มเลยลูก ทุกคนปรบมือให้พี่ดังๆอีกครั้งหนึ่ง และครูก็ไม่รู้ว่าป.1มันไปนั่งกินฝุ่นอยู่ทำไมไปอยู่ในวงล้อมพี่เขาน่ะ เล่นเอาคุณครูเราไปเจอไปหมด เพราะด้วยฝุ่นนะครับ ครับเรียนเชิญคุณครูเข้าที่เดิมนะครับ
ใครกันหนอคือศัตรูที่เราต้องเอาชนะมัน ใครกันหนอทำให้ฝัน